เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้เราทำการมาสอนการเล่นฟลอเรนติโนด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเรียนรู้แล้วก็ฝึกมาตลอดนะ แล้วก็จะมาสาธิตการรำเบื้องต้นก่อนครับ การรำของฟลอเรนติโนเนี่ยให้เราพุ่งโจมตีด้วย Exchange Shot และกดสกิลสอนการโยกไปเก็บดอกนะ ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนๆก็น่าจะพอเข้าใจแต่ผมก็จะอธิบายอีกทีนะครับ แล้วจะทำให้ดูอีกรอบนึงนะ มันก็จะเป็นคอมโบแบบนี้นะครับ ค่อยๆทำช้าๆตามผมนะ 1พุ่งโยกเก็บดอก 2 ประมาณนี้นะครับ 1พุ่งโยกเก็บดอกได้2ประมาณนี้นะ 1เสร็จพุ่งโยกเก็บดอกได้2การพุ่งจะพุ่งด้วยการโจมตีปกตินะครับ มันจะเป็นคอมโบประมาณนี้นะ ค่อยทำช้าๆแล้วค่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมจะทำช้าๆให้ดูก่อนนะ แล้วค่อยจะทำเร็วๆให้ดูนะ เอาละครับจะเริ่มเร็วขึ้นแล้วนะ คอมโบของฟลอเรนติโนจะสามารถวนต่อได้เรื่อยๆ หากคุณรำไม่พลาดเลยนะครับ ถ้ากดสกิล2ครบทุกครั้งจะรี cooldown ให้ท่า1เองนะ ท่า2เองก็จะรี cooldown มาเสร็จพอดีหลังจากที่ท่า1ปาออกไปนะครับ เอาครับ ต่อมาจะเป็นเทคนิคในการปาดอกที่ เรียกว่าแม่นยำแบบ 100% นะ การไปปาดอกแบบ 100% เนี่ย จะเป็นการที่เรากดสกิล2ครั้งที่2นะครับ มันจะงัดให้ลอย พอลอยเสร็จเราปา จังหวะที่เขาลอยคือเขา stun อยู่นะครับ เราสามารถปาได้เลยนะ แต่อีกวิธีถ้าหากว่าสกิล2คุณยังไม่ถึงรอบที่2อ่ะ คือให้คุณเนี่ย พุ่งโจมตีด้วย Exchange Shot พร้อมกดสกิล2รอบแรกไปเลยนะครับ แล้วมันจะ slow เขานะ เราจะปาได้ง่ายครับ แต่ส่วนตัวผมแนะนำว่า ใช้เป็น จะว่าไงดีนะ ผมแนะนำว่าใช้เป็นการปาดอกปกติน่าจะดีกว่านะครับ
自分の存在意義すら理解できない。
แล้วก็ การรำของฟลอเรนติโนเนี่ยจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะ สังเกตให้ดูดีๆนะครับ ผมจะหันอนาล็อกไปเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะ หันตามดอกที่มาเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะหันเป็นสามเหลี่ยมนะ พยายามหันอนาล็อกให้เป็นรูปสามเหลี่ยม โดยจังหวะที่จะหันแต่ละรอบคือจังหวะที่เราเก็บได้ดอกหนึ่งแล้วนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ สำหรับคนที่รำฟลอเรนติโนแล้ว ชอบเดินเลยดอกนะครับ ผมมีวิธีแก้นะ จะเป็นการรำแบบนี้นะครับ ก็คือ เก็บได้ดอกหนึ่งเราปล่อยอนาล็อกก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่เดินเลยดอกไปนะ แล้วก็ค่อยจับอนาล็อกอีกรอบหลังจากกด skill 2เสร็จนะครับ โดยส่วนตัวผมมองว่าการรำโดยที่เรากดอนาล็อกค้างไว้ตลอดเวลาจะรำได้เร็วกว่านะ แต่ว่าวิธีนี้ทำให้เรารำได้แม่นยำกว่า เพราะเราจะเดินไม่เลยดอกและเก็บได้ครบทุกดอกนะครับ เอาละครับ ก็สำหรับการสอน combo และวิธีการปาดอกแบบแม่นยำของฟลอเรนติโนก็จะหมดเพียงเท่านี้นะ ต่อไปเราจะไปดูกันในเซตไอเทมแล้วก็ตัวเกมกันเลยนะครับ เอาละครับ ก็สำหรับเซตไอเทมของฟลอเรนติโนเนี่ย ในชิ้นแรกมันจะสามารถใช้ได้ 2 อย่างนะครับ ก็คือ Gilded Greave หรือว่า Sonic Boost นะครับ ส่วนตัวผมแนะนำเป็น Gilded Greave ในเวลาที่เราเจอตัวละครที่มี CC เยอะในเกมนั้นๆ สมมติเขามี CC มากกว่า 1-2 คนขึ้นไปเราออกเป็น Gilded Greave ได้เลยนะครับ เพื่อที่ตัวละครฟลอเรนติโนของเราจะสามารถรำได้สะดวกขึ้นนะ แต่ถ้าหากว่าคุณเห็นว่าศัตรูเนี่ยของคุณอ่ะไม่มีตัว CC เลยนะ หรือว่ามีแต่ว่าเป็น CC แบบ จำพวก slow น้อยๆอะไรพวกเนี้ย ผมแนะนำให้ออกเป็น Sonic Boost นะครับ เพื่อที่เราจะสามารถรับความเสียหายน้อยลงจากการโจมตีปกติ ตัวละครฟลอเรนติโนก็จะถึกขึ้นนะ แต่ผมจะเซตไว้เป็น Gilded Greave นะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องเจอ CC แน่ๆแหละในเกมเกมหนึ่งเนี่ย ชิ้นที่ 2 นะครับ ถ้าเกมเราเนี่ยเริ่มนำแล้วนะ แบบเงินเรานำ offlane ฝั่งเขานิดนึงแล้วอะหรือทีมเรานำแล้วเนี่ย เราออกเป็นเจ้านี่เลยนะครับ Spear of Longinus เลยนะ จะช่วยลด cooldown เพิ่มพลังชีวิตแล้วก็พลังโจมตีให้ฟลอเรนติโนนะครับ ผมไม่แนะนำเป็น Broken Spear เพราะฟลอเรนติโนเป็นตัวละครที่ เน้นการต่อ combo อย่างรวดเร็ว การได้ Spear of Longinus มาลด cooldown จะดีกว่านะ แต่ถ้าหากว่าเกมเราตามเราออกเป็นเกราะไว้ชิ้นแรกก่อนเลยนะครับ เป็น Mail of Pain นะ แต่ในกรณีผมจะเซตไว้เป็น Spear of Longinus อันที่ 2 เลยนะครับ แล้วก็อันที่ 3 เนี่ยจะเป็นทางด้านของ Mail of Pain ต่อมาเนี่ยจะเป็นทางเลือกของคุณนะครับ ว่าจะเลือกเป็น Omni Arm หรือว่าจะเอาเป็น Frost Cape นะ Frost Cape จะทำให้เราเนี่ย slow ศัตรูด้วยนะครับบวกกับ passive แล้วก็ skill 2 slow ฟลอเรนติโนทำให้ศัตรูเนี่ยหนืดขึ้นไปอีกนะ เราก็จะรำง่ายรำสะดวกแล้วก็ปาดอกโดนง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าออกเป็นทางด้านของ Omni Arm เนี่ยเราก็จะตีแรงขึ้นจากการใช้ skill แล้วก็ จะเพิ่มพลังโจมตีให้การโจมตีปกตินะครับรวมถึงทำให้ตัวละครเราวิ่งเร็วขึ้นเมื่อทำการโจมตีปกติทำให้ฟลอเรนติโนวิ่งเก็บดอกได้ง่ายขึ้นนะ แต่ผมก็จะเซตไว้เป็นทางด้านของ Omni Arm ไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ต่อมาเนี่ยชิ้นที่4ชิ้นที่ 5 นะครับ ถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาไม่มี damage เวทจ๋าๆมากอะ่ะ เราก็ออกไปทางด้านของเฟเนทรูสแล้วก็ขึ้นเกราะเกิดไปเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเขาเนี่ยมี damage เวทเยอะนะ เราออกเป็น Medallion of Troy ครับ แต่ถ้าหากว่า damage เวทของเขาเนี่ยไม่ได้เยอะ แต่ว่าตัวเขา damage จัดๆทั้งนั้นเลยนะ ผมแนะนำให้เราออกเป็นเจ้านี่ครับ เป็นทางด้านของ Shield of Loss นะ แต่ส่วนตัวผมจะเซตไว้เป็นทางด้านของ Medallion of Troy ไว้ก่อนนะครับ เอาแล้วก็เซตไอเทมก็หมดเพียงแค่นี้นะ ต่อไปเราจะไปดูกันในตัวเกมกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ rank คอนนะ จะไปสอนในการ solo rank คอน 8 ดาว 9 ดาวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไปดูกันเลย นะครับก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้ามาสู่ในตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในเกมนี้เราจะต้องมาดวลเลนเจอกับเจ้าตัวละครมาล็อกกันนะ ซึ่งเป็นตัวละครที่ฟลอเรนติโนค่อนข้างชนะทางเลย เพราะมาล็อกเนี่ยเป็นฮีโร่ขาตายครับทำให้ฟลอเรนติโนสามารถรำได้ค่อนข้างสะดวกนะ และ CC ของมาล็อกก็ค่อนข้างน้อย
Lower folks.
ก็ยิ่งทำให้เราเนี่ย รำได้สะดวกยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาช่วยธรณีฟาร์มก่อนนะ เพราะว่าในช่วงเลเวล1เนี่ย ผมมองว่าฟลอเรนติโนเข้าเลนไปมันก็สู้ใครไม่ได้อะ แม้แต่มาล็อกก็ตามนะ เพราะงั้นในเลเวล1อ่ะเราช่วยฟาร์มก่อนครับ แล้วหลังจากที่เราช่วยฟาร์มเสร็จเนี่ย เราก็ออกไปเลยนะ
I'd wear a fedora.
อย่าเดินอย่าอยู่ดูดเงินของธรณีนะครับ โอเคครับ เราก็ค่อยมาที่เลนตอน หลังจากช่วยธรณีฟาร์มเสร็จเนี่ย เคลียร์ wave ครับ เคลียร์ wave ไปเรื่อยๆนะ อย่าไม่ต้องรีบร้อนครับ เห็นมาหลอกเขาเป็น gank กลางแล้วแต่เรายังอยู่ตรงเลนอยู่นะ เดี๋ยวเรารอเคลียร์ wave รอบต่อไปแล้วถึงจะไป gank ได้นะ ถ้ามาหลอกเขาไป gank ก็เท่ากับว่าเขาเลือกที่จะทิ้ง wave creep นะครับ เราก็จะรวยกว่ามาหลอกเขานะ แล้วก็ การที่ผมเอา skin อันแรกส่วนฟลอเรนติโนมาเนี่ย เพราะว่าผมมองว่า skin ที่1อ่ะเป็น skin ที่รำได้ ไวที่สุดนะครับ ผมมองว่าฟลอเรนติโนเนี่ย skin มีผลต่อการรำนะ skin เพราะว่า skin อุลตร้าแมนเนี่ยผมมองว่ามันจะมีแอนิเมชันในการ รำที่ช้าครับ คือ skill ที่1เนี่ยมันจะเป็นการพุ่งถูกไหมพุ่งแทงเลยนะ โอเคครับเราก็เก็บไป2แล้วนะเดี๋ยวเรามารอมาหลอกต่อเลย มาหลอกมาสู้เราไม่ได้ครับอันนี้จริงๆนะคนละชั้นเลยแหละ เห็นไหมครับว่ามันเทียบกันไม่ติดเลยนะฟลอเรนติโน่เป็นตัวที่1-1เก่งที่สุดในเกมครับ ไม่มีใครสู้มันได้นะถ้าเกิดว่าจะสู้กันแบบตัวๆ เราก็มาเคลียร์ wave กลางกันนะเพราะว่าตอนนี้ mage เรายังไม่ว่างเคลียร์ แล้วครับ ulti นะครับ ulti สำคัญใน teamfight เอาล่ะตอนนี้เราเวล4แล้วเดี๋ยวเรามา gank เลนอื่นได้แล้วนะ ก็ปล่อยมาเราเขายืนแช่เลนตัวเองไปครับตอนนี้เขาไม่เกิดแล้วล่ะ เพราะเราผมเก็บไปหลายตัวแล้วนะ มาเราเขาไม่เกิดนะครับทีมเรานำมากตอนนี้
Any ladies here that need saving?
เรายืนแช่เลน carry ไปสักพักนึงเลยก็ได้นะจนกว่าจะถึงสัก4 นาทีเราค่อยกลับไปเคลียร์เลนตัวเองนะครับเพราะว่าตอนช่วงนี้ป้อมยังไงก็ไม่แตก ใช้ sprint หนีก่อนนะครับจังหวะนี้เราจะตายแล้ว โอเคเวทได้ก็เวทนะเวทคลิปเล็กป่าก็เลยครับ จังหวะนี้เราเห็นเราเวทได้ แต่จริงๆผมพลาดนะ โอเคครับเราก็ตายไปที่เรียบร้อยก็โดน shutdown นะตอนนี้เงินเขาก็เพิ่มขึ้นมาแล้วเพราะ shutdown เราได้ frame rate ก็จะร่วงพอตัวนะครับในเกมนี้ทำให้ผมรำอาจจะไม่ค่อยพลิ้วเท่าไหร่นะแล้วก็อาจจะมีจังหวะที่กระตุกมากพอตัวเลย เดี๋ยวเรากลับไปเลนตัวเองได้ครับไปกดเลนมาหลอกต่อ พอเลนเน้นดวลเลนให้ชนะมากกว่าที่จะมา gank นะแต่ผมเล่นแตกต่างกับคนอื่นพอตัวเลยครับผมเน้น gank มากกว่า
But they haven't invented them yet.
ส่วนตัวผมก็รู้ครับว่า พอเลนอะเน้นดวล ก็ขออภัยที่พูดขัดจังหวะหายจังหวะในการพูดหายไปเยอะนะครับเพราะว่าผมใช้สมาธิอยู่นะ ในจังหวะนี้คือผมลำพลาดครับก็เลยฆ่ามาหลอกเขาไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นจริงๆมาหลอกเขาควรจะตายแล้วนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปช่วยบอลก่อนครับสปรินต์ไปเลยนะจังหวะนี้
Fedora, but they haven't invented them yet.
โอเคครับ ต้องกลับเลนแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวเขาอาจจะมาตีป้อมเลนเราได้ ตอนนี้เกิน5นาทีแล้ว หลังจาก5นาทีขึ้นไป ป้อมจะค่อนข้างแตกง่ายนะครับ เอาล่ะ หลังจากที่ carry ดันป้อมได้เราขอสลับเลยนะ
Bother.
แล้วเราก็ไปเลนบนต่อครับ เพราะว่าป้อมที่เลนไหนที่ป้อมยังแบบที่ป้อมแตกไปแล้วเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงต่อ carry นะ เพราะว่าเขาอาจจะโดนอีกฝั่งมาปิดสกอร์ได้ครับ ก็เวลาเล่น RoV พารามทำให้ carry เล่นง่ายนะ
Let the dance begin.
ไอ้จังหวะนี้คือผมพุ่ง ulti พลาดครับ ไม่ได้มีอะไรบ้าง เมื่อกี้พลาดโง่มาก เดี๋ยวเรารอดักปลาดอกนะอยู่ตรงนี้ครับ โอเคเขาเปิดบอร์ดแล้วนะ ตอนนี้เราก็จะโดนเปิด map มาแล้วครับ เขารู้ตำแหน่งแล้วนะ นัดก็เลยมาใช้ skill 2ใส่เรานะ
Fairest lady, thy lips
แต่ตอนนี้ลัมเบอร์รับให้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นยังไม่เป็นไรนะ
Finish this later.
โอเค ตอนนี้ดูเหมือนว่า carry เราทีมเรายังไม่อยากสลับนะ <laughs> เขาไม่ยอมลงเลยนะครับ เพราะงั้นเราก็ต้องมาช่วยก่อนอะ
It's good to spend some time.
เดี๋ยวได้เลนล่างไปเลยได้นะ อันนี้คือผมพลาดครับ เพราะงั้นสปินหนีเลย ผมปาดอกเป็นคนปาดอกไม่ค่อยแม่นครับ ก็เลยปาพลาดบ่อย ถ้าเขามาเรารอปาดักเลยนะ โอเคครับ
Fairest lady, thy lips are like,
แต่ถือว่าก็คุ้มอยู่นะ แลกป้อมล่างได้ เพราะงั้นก็ไม่ได้จัดว่าไม่คุ้มนะครับ จังหวะนี้เราคุ้มอยู่นะ เพราะไงป้อมเราก็นำ
Relationships are such a bother.
นะครับ ก็รอดักอยู่ตรงนี้ รอให้เขาวิ่งมาแล้วก็ปาดอกดัก ถ้าเขาไม่ปาก็รออยู่ดีนะ เมื่อกี้กบหายตัวนะครับ เลยมองไม่เห็น จังหวะไหนเวทป่าได้ก็เวทนะ ตัดทรัพยากรทีมครับ
It's good to spend some time with lower folks.
แล้วเราควรจะไปแก๊งในจังหวะที่สำคัญด้วยนะ เวลาที่เพื่อนเสียเปรียบเราควรจะแก๊งนะ เอลสูเขาวิ่งไวครับในปาดอกไม่โดนนะเมื่อกี้ มาหลอกเข้ามาแล้วเดี๋ยวเตรียมปลาดอกดักเลย เมื่อกี้กดสปินไม่ติดนะเลยลำบากหน่อย เพราะโดนซีซี ตอนนี้เกมเรานำบ้านนะครับถึงเราตายไป2รอบก็ไม่ได้มีผลต่อเกมมาก เพราะว่าต้นเกมเรากดเลนทางด้านของเจ้ามาหลอกได้แล้วก็ฆ่าแรสไปได้1นะ สังเกตว่าสกอร์เกมนี้ไม่ได้ดูทีเท่าไหร่นะ โดยส่วนตัวไม่ใช่ main ฟอร์เรนครับก็เลยอาจจะทำได้ไม่ช่ำปาดอกไม่ค่อยแม่นยำสักเท่าไหร่
With whom
เดี๋ยวเราไปกันล่างกันก่อนนะ เขาน่าจะมาล่างครับน่าจะไปด้านล่าง
Your team has destroyed a tower.
ดัน creep ให้สูงไว้นะครับเป็น offlane พยายามดัน creep สูงๆไว้นะพยายามแยกดัน เพื่อดัน creep นะครับถ้าเราทำ wave creep ไว้สูงเนี่ยอีกฝ่ายก็จะต้องไปพะวงกับการกัน creep นะเพราะเสียงป้อมเขาจะแตก ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถ ดึงดูดความสนใจได้ดีนะการแยกดัน เลยเป็นสิ่งที่จำเป็นในเวลาที่เล่นในแรงสูงๆเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปปิดบัตเตอร์ไฟเขาเลยครับ เมื่อกี้เขาลอยขึ้นนะผมเลยปาดอกไม่โดนจริงๆควรจะรอปาตอนกลับมานะ คือผมไม่รู้ไงว่า skill ของลัมเบอร์ตอนที่ลอยขึ้นแล้วดอกฟอร์เรนมันจะปาไม่ติดด้วยนะ ผมไม่รู้นะครับตรงนี้
Your team has destroyed a tower.
ดันป้อมล่างนะครับป้อมล่างแตกแล้ว
Your team has destroyed a tower. Shut down. Onslaught. Retreat. You have defeated an enemy. Double kill.
ถ้าอยู่ต่ออาจจะโดนเอลสูฆ่าได้นะ รีบถอยเลยครับ ระยะเอลสูเขาไกลครับ จังหวะไหนเวทป่าได้ก็เวทตอนนี้เขาอยู่ตรงเขตป้อมกัน2คนเราเวทได้ยับยับเลยนะ เวทป่าเลยครับเวทได้ยับยับเลยเขา ยังกันป้อมกันอยู่2คน ไม่มีคนมาตอนนี้เวทได้เลย เราไม่ต้องการบ่อได้นะเกมเนี้ย
To spend some time with lower folks.
เพื่อจะไปตี Dark เราก็คอยคุมโซนไว้ให้นะ เดี๋ยวเรารอคุมไปให้ตรงแถวๆตรงนี้นะครับ แถวๆเนี้ย คอยกันไว้ให้คัดคนนะ พยายาม คอยกันคนไว้ให้ครับ นะครับ หลังจากที่เรากันเสร็จเนี่ย เพื่อนเราก็ตี Dark เสร็จแล้วนะ แล้วก็รอจังหวะก่อน ผมเห็นแล้วเขารอดักอยู่ก็เลยยังไม่ออกไปนะครับ ฟอร์เรนถ้าเกิดว่าไม่ได้รำมันบางนะ อาจจะโดนรัดฆ่าก่อนได้รำได้ เนื่องจากเราได้ buff จากทางด้านของ Dark Slayer ทำให้เราฟื้นฟู HP ทุกๆ1วินะ
With lower folks.
เราก็ไม่ต้องกลับบอร์ดนะครับตอนนี้ กระตุกนะเมื่อกี้ รอก่อนครับ กระตุกอยู่
Your team has destroyed a tower.
ระวังเอลสูก็แค่ก่อนนะ ถ้าโดนเอลสูยิงตอนนี้คือเลือดเราเหลือน้อยนะครับ
Double kill.
เดี๋ยวยืนหลังแทงไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเอลสูเขายิงเราโดน
Enemy has been defeated.
โอเคครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยนะสำหรับการเล่นฟลอเรนติโน่นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้อธิบายอะไรมาก แล้วก็อาจจะไม่ได้ดูเล่นช่ำอะไรมากนะ เพราะว่าผมแค่จะมาเน้นสอนทางเรื่องของการ combo เทคนิคการปาดอก แล้วก็วิธีการเล่นต่างๆเฉยๆนะ ถ้าใครได้ดูจากคลิปก่อนๆก็น่าจะได้ทราบหลายๆอย่าง เกี่ยวกับการเดินเกมฟลอเรนติโน่ไปแล้ว เนื่องจากผมไม่ได้จับฟลอเรนติโน่มาสักพักนึงแล้วครับ ช่วงนี้ก็จะเล่น ได้ไก่ลงพอสมควรเลยนะ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ผมเล่นฟลอเรนติโน่ไก่ครับ เมื่อก่อนไม่ได้ขนาดนี้ ถึงจะปาดอกว่าวบ่อย แต่ก็ พอมีโดนบ้างนะ ผมไม่ได้จับมานานแล้วครับ เพราะงั้นก็อาจจะดูเล่นได้ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่ อาจจะไม่ค่อย สุดเท่าไหร่ แต่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ฝึกเล่นฟลอเรนติโน่นะครับ ก็ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมตั้งเป้าไว้ที่ 1,000 ซับภายในปีหน้านะ ก็ ฝากกดให้กันด้วยนะครับ